เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragon Raja SEA กันอีกแล้วนะครับหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยที่ผมได้สัญญาไว้นะครับว่า EP นี้เนี่ยจะมาสอนนะครับวิธีเทคนิคการใส่ gem ยังไงให้โหดนะครับแล้วก็วิธีการดู status นะครับว่าเราอยากเล่นสายนี้เราเล่นอาชีพนี้เนี่ยควรจะใส่ gem สีไหนบ้างเล่นด้านไหนบ้างใส่บวกอะไรบ้างนะครับหรือว่า อยากเน้นอึดอยากเน้นตีแรงเน้นตีขี้อะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องใส่อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับในคลิปสั้นๆนะครับไม่แน่ใจว่าผมจะทำให้สั้นได้ที่สุดกี่นาทีนะครับแต่พยายามจะให้รวบรัดที่สุดนะครับแล้วก็พยายามจะไม่ให้งงไม่ให้ยืดเยื้อที่สุดนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับคนละ1 sub คนละ1กระดิ่งนะครับผมกดทิ้งเอาไว้เลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะโอเคครับวันนี้เนี่ยมาในหน้าแกนนะครับหรือหน้า gem ของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะมาดูแกนนะครับว่าต้องใส่อะไรยังไงบ้างนะครับเรามาดูที่ตัวละครหลักของเราก่อนนะครับใครเล่นอาชีพไหนเนี่ยก็คลิกเข้ามาดูที่อาชีพตัวเองนะครับทางด้านซ้ายมือบนตรงนี้นะฮะปึ๊บ อย่างผมเล่นสายดาบนะครับผมหรือว่าสายกึ่งแท้งนั่นเองหรือว่าแท้งจ๋าเลยนะครับก็มาดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เห็นอะไรใช่ไหมฮะเมื่อจะขึ้นเป็นค่า status ตัวละครเราปกติทั่วไปนะครับให้เราคลิกที่รูปเครื่องหมายตกใจนะครับตรงนี้นะครับหรือตัว I นะฮะ คลิกเข้าไปเลยฮะปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีนะครับชี้นะครับเป็นลูกศรสีเหลืองนะครับชี้ให้เราเห็นไหมตรงนี้นะฮะมันจะชี้ก็คือทางด้านของการเด่นนะครับว่าตัวเราเนี่ยเด่นไปทางด้านไหนนะครับอย่างตัวผมเนี่ยเด่นพลังกายนะครับผมแล้วก็เด่นทางด้านพลังแล้วก็สังเกตนะครับทั้งหมด3อย่างนะครับแล้วหลายๆคนงงนะว่าพี่แล้วดูอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้จะใส่แกนอะไรยังไงสีอะไรตรงไหนมันมีดินไฟลมน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะใส่ช่องไหนอะไรยังไงนะเพราะบางทีใส่ปุ๊บตรงนู้นสลับตรงนี้ตรงนี้สลับตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนนะครับโดยกายเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยจะเพิ่มค่า HP นะครับ400 จุดป้องกัน2จุดป้องกันเวท2จุดนะครับแล้วก็ต้านคี2จุดนะครับพลังเนี่ยจะเพิ่ม HP 220 จุดนะครับโจมตีกาย5จุดนะครับแล้วก็ตีกระจายเนี่ย2จุดนะครับผมปัญญาเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยจะเพิ่มค่า HP 120 จุดนะครับโจมตีย้ำ2จุดนะฮะแล้วก็ว่องไวเนี่ยจะเพิ่ม HP 220 จุดนะครับผมโจมตีกาย2จุดคี4จุดนะครับแล้วก็โจมตีย้ำ4จุดสังเกตเนี่ยจะโจมตี2จุดนะครับ HP 220 จุดแล้วก็ตีกระจายหรือ AP 4จุดนะครับแล้วก็ลด cooldown 4จุดนะฮะ ผมพูดตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการบอกเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันสอดคล้องยังไงนะครับถ้าใครเล่นสายดินนะครับหรือว่าสายเพิ่มการแท้งเพิ่มความอึดหรือเพิ่มอะไรเนี่ยให้เน้นไปทางด้านดินนะครับผมดินเนี่ยจะไปสอดคล้องกับตรงไหนดินเนี่ยจะไปสอดคล้องกับสถานะของในส่วนของกายนะครับนี่กายตรงนี้นะครับบนสุดนะครับที่เพิ่มเนี่ยเราสามารถดูได้เลยนะครับถ้าไปเพิ่มดินนะครับหรือว่าเพิ่มการแท้งการอึดการป้องกันเนี่ย ให้ไปเพิ่มในส่วนของดินนะครับผมหรือว่าแกนสีเหลืองนั่นเองนะครับผมนี่ตรงนี้นะผมจะไม่เหมือนช่องอื่นนะครับที่ขึ้นสถานะตารางไว้นะครับแล้วไปบอกว่าใส่แกนนี้แกนนี้แกนนี้นะครับอันนี้ผมจะเน้นความเข้าใจไปเลยนะครับ ก็เน้นสอดคล้องไปเลยผมจะไม่ขึ้นหน้าจอให้นะครับเอาง่ายๆสรุปเลยครับสายอาชีพไหนเน้นกายเนี่ยให้ไปเพิ่มดินประมาณนี้ดีกว่าอาชีพไหนเน้นกายนะครับให้ไปเพิ่มในส่วนของดินหรือสีเหลืองนะครับผมนี่จะเน้นทางด้านของการแทงนะครับ HP 400 จุดนะครับเพิ่มการป้องกันด้วยนะครับทั้งป้องกันธรรมดาป้องกันเวทแล้วก็ต้านขีด้วยนะครับผมส่วนพลังเนี่ยถ้าใครเล่นสายพลังนะครับให้ไปเพิ่มไฟนะครับผมหรือว่าแกนสีแดง เนี่ยนะครับพลังกับปัญญานะครับให้ไปเพิ่มแกนสีแดงนะครับหรือว่าไฟนั่นเองนะครับจะเน้นทางด้านของพวกการโจมตีนะครับเน้นตีเป็นหลักเลยนะครับ HP เนี่ยจะบวกแค่หน่อยเดียวนะครับผม หรือใครเล่นสายสังเกตนะครับผมให้ไปเพิ่มในส่วนของน้ำนะครับหรือว่าแกนสีฟ้านั่นเอง จะเพิ่มพวกโจมตีกายนะครับพวกลด cooldown อะไรพวกนี้นะครับให้ได้ skill เนี่ยไวขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับเน้นทางด้านพวก PVP อะไรพวกนี้นะครับจะสำคัญอย่างมากนะครับผม แล้วก็ว่องไวนะครับอันสุดท้ายเนี่ยสายไหนนะครับเน้นว่องไวนะครับอาจจะเป็นพวกสาย assassin นะครับผมหรือตัวปืนนะครับก็อาจจะเล่นในสายนี้นะผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นนะครับถ้ามันชี้ไปที่ว่องไวเนี่ยให้เน้นไปทางด้านอัพแกนลมนะครับลมเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับจะเน้นทางด้านพวก critical นะพวกว่องไวอะไรพวกนี้นะครับโจมตีเนี่ยแรงมากๆนะครับเน้นเลยนะครับพวกสายตีนะครับอัพไฟกับว่องไวเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตีกระจายครับไฟว่องไวนะครับ ไฟกับลมไม่ใช่ไฟว่องไวไฟกับลมนะครับผมใครเน้นการโจมตีนะครับอ่ะ พอเรารู้คร่าวๆแล้วตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูแกนกันบ้างดีกว่านะครับอย่างของผมเนี่ยมีเน้นไปร่างกายพลังแล้วก็สังเกตนะครับโอเคกายพลังสังเกตนะครับของผมก็จะเข้ามาที่หน้าแกนก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะงงนะฮะ มันก็จะมีนะครับเห็นไหมดินไฟน้ำลมนะครับเมื่อกี้เนี่ยของผมเน้นไปทางด้านไหนบ้างนะครับทางด้านกายกายก็คืออะไรกายก็คือดินตรงนี้นะครับนี่ที่ผมบอก ผมเนี่ยเป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะครับนี่สีเหลืองนะครับสีเหลืองก็เน้นไปทางด้านของกาย20นะครับผมสีแดงเนี่ยเน้นไปทางด้านของพลังนะครับ12นะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยเน้นไปทางด้านของว่องไวนะครับก็คือลมนั่นเองที่ผมบอกนะครับแล้วก็น้ำสีฟ้านะครับเน้นด้านของการสังเกตก็เป็นพวกลด cooldown อะไรพวกนี้นะครับผม มาทางด้านของดินนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด9ช่องนะครับ ถ้าใครอยากเน้นแท้งจ๋าๆเลยเนี่ยจะใส่สีเหลืองทั้งหมด9ช่องเลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะครับความอึดของมันเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะบางคนเนี่ยผมเห็นไม่ใส่สีเหลืองเลยนะครับใส่เป็นสีแดง9ช่องเลยก็มีนำเน้นตีเป็นหลักเลยอย่างผมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับผมเนี่ยก็ใส่หลักๆอยู่7อันเลยนะครับผมเน้นทางด้านตีนะครับแล้วก็ป้องกันด้วยของผมจะเน้นมาด้านของการสายสมดุลนะครับผมต้องป้องกันทั้งสายโจมตีนะครับ แล้วก็ มีสังเกตมา1อัน หลุดมา1อันนะครับสังเกตนะครับแล้วก็ ว่องไวเนี่ยหรือว่าตีพวกติดคีพวกอะไรพวกเนี่ยติดมา2อันนะครับผมเพราะว่าไหนๆก็อัพสายตีไปแล้วนะ cooldown เนี่ยอันเดียวพอแล้วผมไม่เน้นเท่าไหร่นะครับเน้นยืนนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับใครสายแบบหรือว่าไปปรับเปลี่ยนได้นะอย่างผมสายดาบใช่ไหมครับเน้นสายสมดุลก็คือทั้งตีทั้งแทงไปในตัวนะเน้นสีเหลืองกับสีแดงนะครับผมอย่างละ7ชิ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นสาย assassin นะครับหรือว่าสายปืนอย่างสายปืนมันบางๆนะครับก็แนะนำนะครับใส่ ในธาตุดินเนี่ยหรือพื้นดินเนี่ยก็แนะนำใส่สีเหลืองไปสัก 5-7 อันประมาณนี้นะครับให้มันเพิ่มความอึดหน่อยหรือว่าจะใส่อัน2อันก็ได้นะเพิ่มความ อึดหรือเพิ่ม HP ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วเป็นเน้นโจมตีนะครับนี่เน้นไฟนะครับ7อัน เน้นไฟ7อันนะครับผมหรือว่าอย่างพวกสายแบบ Soul Dancer อย่างนั้นนะครับก็ไปเน้นสังเกตนะครับหรือว่าเน้นน้ำนั่นเองจะช่วยลด cooldown นะพวกสาย skill เยอะๆอะไรพวกเนี้ยเน้นสาย skill บ่อยๆนะครับก็ ใส่แกนน้ำไปเยอะๆนะครับอาจจะใส่เต็มช่องไปเลยก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับหรือสายปืนหรือ assassin เนี่ยก็ใส่เป็นว่องไวนะครับกับไฟนะครับนี่ใส่เป็นลมใส่เป็นลมนะครับสีเขียวเนี่ย7อันก็ได้แล้วก็ไฟ7อันนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ยากนะครับสำหรับการใส่แกนนะครับผมเนี่ยก็เน้นประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ ที่ผมอยากบอกเลยนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้เอาง่ายๆคือทุกสายอาชีพเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน การเล่นได้เหมือนกันหมดเลยนะครับใครเน้นอยากเน้นถึก เพิ่มสีเหลืองไปเยอะหน่อยนะครับใครอยากเน้นโจมตีแรงเพิ่มสีแดงไปหน่อยใครอยากเน้นคีเข้ามาด้วยนะแบบโจมตีด้วยคีด้วยโหดๆแบบเลือดสูบไปเลยนะครับก็เพิ่มสีเขียวเข้ามาด้วยนะครับสีแดงกับสีเขียวนะครับให้มัน balance กันสีแดงเยอะหน่อยแล้วก็แซมสีเขียวเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าใครเล่นสาย skill นะครับ skill บ่อยๆ skill แรงๆเนี่ยเน้นไปทางด้านของสีฟ้านะครับลด cooldown นะครับ อาจจะสีฟ้าสัก 3-4 เม็ดนะครับผมแล้วก็ เป็นไฟกับคีเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วแต่เลยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดแล้วก็ตรงนี้นะเคล็ดลับที่ผมอยากบอกนะครับแนะนำเลยนะครับอัพแกนนะครับให้เลเวล5ให้หมดนะครับขั้นแรกนะครับมันก็จะบวกตรงนี้นะอย่างของผมเนี่ยต่อไปนะครับถ้าของผมเนี่ยแกนทั้งหมดทุกอันเนี่ยถึงเลเวล7นะครับที่ผมใส่ไปเนี่ยจะเพิ่มกายบวก24นะพลังบวก24ทุกอย่างบวก24หมดเลยนะครับแล้วก็ต้านตึงล่างเนี่ย 5% นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้ยิ่งเราเนี่ยอัพเลเวลสูงมากเท่าไหร่ค่า status effect ทั่วไปพวกนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาให้เรามากเท่านั้นนะครับผมนี่อย่างของผมตอนนี้เนี่ยเห็นไหมบวก5บวก5บวก5หมดเลยนะบางอันก็มีบวก6บวก7นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นบวก7ให้หมดเลยเนี่ยเพชรที่ผมทำการสอนวิธีไปนะเนี่ยผมก็มาอัพพวกนี้นะเน้นนะครับอัพ gem อัพพาหนะอะไรพวกนี้ให้หมดนะอัพแกนอะไรพวกนี้นะครับจะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยย้ำเลยนะมีประโยชน์มากๆนะครับ อัพให้เลเวลมันเท่าๆกันไปก่อนนะเอาให้5ให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยไป7นะครับผมแล้วก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆตามที่มันบอกตรงนี้นะครับ เนี่ยจากแบบคะแนน900นะผมคะแนนผมเพิ่มมา 1,168 เลยนะครับเนี่ยแค่อัพให้มันเลเวล 5 เท่ากันให้หมดนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนในช่วยของการบวกพลังของเราเนี่ยให้ได้เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนอัพแกนนะครับใครอยากให้สอนเทคนิคอะไรนะครับ เนี่ยผมว่าจะพูดแบบกระชับให้ไวที่สุดแล้วแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับต้องเจาะลึกจริงๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับหรืออยากให้สอนอะไรนะก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ